ค่ะเรามาเริ่มจาก ขอบเอวจากแบบตัดกระโปรงเบื้องต้นนะคะ ก็ให้วัด ความสูงของขอบเอวปีนนะคะ จากแผ่นหน้ากระโปรงเบื้องต้นขึ้นไปประมาณ สามถึงห้า เซนนะคะ เมื่อมาถึงจุดที่เป็นส่วนของเกล็ดนะคะ ก็ให้ลากเส้นตรง จากเกล็ดไปนะคะ เรียกว่าตรงไหนเป็นส่วนเฉียงของเกล็ดก็ให้ลากเส้นตรงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ วัด ความสูงของขอบเอวประมาณ สามถึงห้า เซนตลอดแนวของเส้นเอวค่ะ ตรงมุมที่เป็นส่วนของเอวก็ให้ วัดขึ้นไปแบบเฉียงๆขึ้นไปตามรูปเอวแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการโค้งเส้นใหม่นะคะ แผ่นหลังก็ทำเช่นเดียวกันกับแผ่นหน้านะคะ แผ่นหน้าเอวสูงเท่าไหร่นะคะ แผ่นหลัง เอวปีนก็สูงเท่านั้นนะคะ ค่ะจากเส้นเอวก็วัดขึ้นไปเช่นเคยค่ะ ประมาณสี่เซน แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นบริเวณตะเข็บข้างก็ให้เอียงออก ทางด้านข้างเล็กน้อยนะคะ ให้รับกับรูปเอวก็เป็นอันว่าสร้างเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับเกล็ดทรงนะคะ ก็คือเกล็ดที่เป็นเส้นตรงที่ขึ้นมา ระหว่างเกล็ดนั่นเองนะคะ พับเส้นตรงทางด้านบนสุด แล้วก็ทำการแต่งเส้นเอวใหม่ค่ะ เพื่อที่ว่าไม่ให้เส้นเอวมันหักนะคะ แผ่นหน้าและแผ่นหลังทำเหมือนกันนะคะ ทุกครั้งที่มีเกล็ดนะคะ ก็ให้พับเกล็ดแล้วก็ทำการแต่งเส้นใหม่ตามลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในการสร้าง แล้วก็มาทำสาบเอวนะคะ สาบเอวก็คือจะ กว้างประมาณ เส้นขอบเอวเส้นแรกนะคะ แผ่นหน้านะคะ ตัดเป็นสันทบ แล้วก็อันนี้ก็คือแผ่นหลัง ถ้าเป็นซิปข้างเราก็จะตัดเป็นสันทบลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือกดสาบเอวออกมานะคะ สาบเอวก็คือความสูง ความสูงของเอวนะคะที่เราได้สร้างจุดเริ่มต้นในการวัดความสูงนั่นก็คือเส้นเอวเดิมนะคะ ขัดตามมาตรฐาน ความกว้างของสาบเอวปีนนะคะก็จะ มีความกว้างเท่ากับเส้นเอวเส้นเดิมนะคะ เรียกว่าถ้าหากว่า เส้นเอวเส้นเดิมแล้วปีนสูงขึ้นไปสี่เซนความกว้างของสาบก็จะเป็นสี่เซนนะคะ ถ้า สาบเอวนะคะมีความกว้างสามเซนก็หมายถึง เอว จะมีความสูงประมาณสามเซนเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้สาบที่กดรอยออกมานะคะ ก็ให้ทำเครื่องหมายนะคะเช่นเดียวกันกับ แผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลังนะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยค่ะว่าตรงนี้คือตะเข็บข้าง ตรงนี้คือเส้นกลางนะคะ พับเกล็ด ติดสกอตเทปให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสาบคือในตัวของสาบเราจะไม่มีเกล็ดนะคะ พับเกล็ดเข้าหากันนะคะเกล็ดที่เราเย็บในตัวกระโปรง แต่งเส้นใหม่ ให้เรียบร้อยสวยงามนะคะอย่าให้เส้นมีความหักมุมนะคะ สำหรับขอบเอวปีนทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังค่ะ ติดสกอตเทป ที่เกล็ดนะคะติดให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ตัดตะเข็บข้าง ข้างใดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ นำตะเข็บข้างมาต่อกันนะคะ ค่ะติดสกอตเทปนะคะให้ตะเข็บข้างต่อกันส่วนตะเข็บข้างก็ต้องตรวจสอบเส้นให้ดีนะคะอย่าให้ เส้นขอบเอวมีความหักนะคะ เส้นไหนที่หักก็พยายามแต่งเส้นใหม่ ให้มีความมนนะคะ ให้เส้นมันเชื่อมกันนั่นเองแล้วก็ทำการ ตัดสาบออกมานะคะตามลักษณะแบบนี้ ตามเส้นที่เราแต่งใหม่ ตัดสาบให้พอดีเลยค่ะ ตัดตามเส้นที่เราตกแต่งใหม่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือสาบเอวสำหรับเอวแบบปีนค่ะ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนของเอวแบบปีนนะคะ ก็จะมีผ้าที่ใช้ในการตัดกระโปรงก็คือสีเขียว แล้วก็มีผ้าแก้วรองในนะคะ ผ้าแก้วไม่ต้องเนื้อหนานะคะ ผ้าแก้วบาง หรือในขั้นตอนนี้นะคะ เราอาจจะใช้ผ้ากาวเจอร์ซี่ก็ได้นะคะ เพื่อให้ขอบเอวไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางท่านนี่อาจจะชอบขอบเอวนิ่มๆ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนที่เราตัดออกมานะคะ ก็คือกระโปรงแผ่นหลังทางด้านซ้ายขวานั่นเองนะคะ เพราะเราจะทำการติดซิปหลังค่ะ นี่ก็คือลักษณะที่เป็นกระโปรงที่มีเอวขอบที่มันสูงปีนขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือแผ่นหน้านะคะ แผ่นหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราตัดออกมานะคะ นี่ก็คือชิ้นส่วนที่เราสร้างแบบนะคะ แล้วก็จะไปทำการตัดเย็บในขั้นต่อไปค่ะ